สบายดีสบายดีพี่น้องที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ขอกลับไปป้ากับทีมงานไปกันสองคนไปกับบาปั่นพี่น้องขี่รถมาเขากเลียวเห็นเห็ดขาวเขากซึ่งเอาเห็ดขาวก็เนาะเห็ดขาวอยู่ข้างทาง พี่น้องปิดแล้วแล้วก็มีนไลน์มาเลยเฮ็ดก็เดี๋ยวเข้ากับเดินทางต่อแล้วตอนนี้ก็ทางที่เข้าไปมันก็นถือว่าแย่นะมันเห็น นี่นมันเป็นทางลงโพยถือว่าแยาแห้งนะมึงนี้เลย ถึงทางแล้วก็ตะเวทมันกระบ,บายแล้วตอนนี้เฮาก็เยอะเข้าก็ซึ่งกินข้าวก่อนกินขา้าวข้างทางพี่น้องแนวอยู่ฮะแนวกินเฮากับปากระป๋องซื้อมาแต่บ้านเนี่ยยังไม่ได้ไเพลย,ยังไปมีฮอดเพราะว่าแวะกินขา้าวนี่ก็หวานมาพี่น้องกินข้าวํำกันแซบได้กินข้าวข้างทางอยู่แนวกิน จากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วห้ากกะสีเดินทางกันต้เนาะบัดน,นี้ทางยะแห้งไปเนองรถขาเลยวไ้ลงซุกเลยบัดน,นี้พอดีว่าค่อยกับทีมงานกับไป่มีท่านฮอดบอนแน้ะแต่มาเจอทีมงานเขาบอกเกตเบาสอนนี่เ้าก็แวะมาเพิ่งเขาบอกเกตก็ได้ชิ้นหมูเนี่ยหมูป้า ปาเดียวี่พ่อไงตัวใหญ่ไงต่ำเบิร์นแล้วคุณอิถือว่าได้ลายอยู่นะครับกับโอเกตไงเกตสายมาร์นตอนนี้คอยกับกับทีมงานกับมาฮอตบอทเลยเอาสิพักนี่แหละหมื่อวาอนี้เอาหุ่นเคืองลงแล้วแล้วเมื่อกี้นี่หุ่นเคืองลงไว YouTube นี่เอากลางพยัคฆ์หาก,ก็แล้ว ตูบเก,าก่าค่ะเพื่อมาคกก่ะสลายกับมักพักนี่แหละพี่น้องนะเขาเบาเกตเขาเบาซอนกับขากะเมอสุดก่อนนั้นเขากะมาไม่เขาก็นอนอยู่แคมทางที่เฮาแหวบิงกันแล้วที่เฮาผ่านมาเขากะได้แหวเข้าไปเฮ้าเตรียมบนพักแล้วเขากะสิไปหาเสื้อกั๊บบนันี้เดียวติดตามไปเบิ้งน้ำเดียวเฮาไปเสื้อกั๊บบันี้ เดี๋ยวคอยสิเเ้าใส่กับหลังทำอิดก่อนพี่น้องกับหลังทำอิดก็ไม่มีคนเส์ผู้เลย เดี๋ยวห้าก็ไปซื้อหลังไม้กันต่อไปไปติดตามรับชมนัมเดียวนี่ก็สิเป็นกลับหลังที่สองเดี๋ยวห้าไปใส่หลังไม้กันต่อเลยปะหลังนี้ก็มีมีสายมัดอีกถือว่าเซ็งในการหายนะพี่น้องหลังจากที่ใส่กลับแล้วห,ลห้านะก็มาฮอตบอทเลยนะเอก็ดังไฟเฮ็ดยูเฮ็ดกินกันไป ไฟเฮากระติดแล้วนะตอนนี้ก็ขาเค้งเฮากะแล้วละ้าบะปั่นเพ่นเอามาน,นึงมาค้างใส่เฮาสิน,นึ่งเข้าบดนี้เข้าเฮาก็ค้างขึ้นแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวทาเข้าสุกมาเฮาก็สิไปกินเข้าเฮาก็สุกแล้วตอนนี้เ่าก็สิไปเอกกินต่อบดนี่หมอเฮาสิแกงซีนหมูป้าเขาเบอกเกตให้ตอนเฮามานะเรา ให้ทงอย่างหนึ่งเอากระซิมากแกงกินเพราะว่าซุ้มคอยมานนี้มันก็หาเสือกับนี่กะมันกะค้ำพอดีกะไม่ได้ไปหาลัดแรงเลยไม่ได้ได้ผีเลยเลยกะได้ซ้นหมูเขาแหละแกงกินเมื่อแรกนี่กะเอากระค้างหมอ้อขึ้นเลยตอนนี้กะค้างหม้อแกงหมูหมูป้าค้ำแล้ว หลังจากแกงหมซุกแล้วฮาก็สิมากินข้าวกันเนาะ มามาพี่น้องกินซีนหมูน้ำเดือดนะแดงแปบบ๊แบๆบเขายางคาไว้แซ่บได้ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วคอยกระเปาปั่นกันสิไปหาการนั่นี้เดี๋ยวติดตามไปเบิ้งน้ำเดียวว่าเอาสิหมานอยู่บ่เนาะมือนี่เนี่อเอากรไในบางบางตัวนึงสรุปเอาไปการมันนี้ก็ได้กระจอนตัวหนึ่งบางสองโต ไปสองคนก็ถือว่ามานอยนู่นะามืนอกี้ก็สขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็ขอขอบใจที่ติดตามนะครับส้มตั้งแต่ต้นจนจบพบกันใหม่ในคลิปหน้า